มาแล้วนะพี่น้อง <coughs> นี่คือต้น มะไฟเนื้อสีอะไรนะสีม่วง มะไฟเนื้อสีม่วงก็เลย <laughs> มะไฟข้าวเหนียวอะไรนี่แหละพี่น้อง มาละวันนี้ก็จะเลี้ยงมันไว้สัก15วัน หรือเดือนหนึ่งแล้วแต่นะตามสภาพแต่สภาพนี้น่าจะเลี้ยงสัก15วัน วันนี้ก็เหมือนเดิมแหละพี่น้อง เมื่อของมาก็ต้องไปทำหลุม พี่น้องไปทำหลุมกัน พี่น้องก็จะถ่ายคลิป ให้ดูแบบ จะๆไปเลยว่าทำหลุมยังไงนะพี่น้อง เพราะว่า <coughs> ผมมีประสบการณ์ เข้าปีที่2นั่นแหละ เริ่มรู้ วิธี การต่างๆมากขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ ที่ทำใหม่นะก็ ดูรอยผมไว้กันแล้วกัน ส่วนพี่น้องที่ทำเก่าแล้วอะเก่งแล้วก็ ขอโทษขอโทษขอโทษนะ ไม่ได้มีเจตนานะ ว่าก็ทำใหม่อยู่นะ หรือทำเก่าแล้วหรือก็บอกว่ามาบ้าง ว่าทำยังไงนะแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ถูกไหม บอกกันเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ มาที่ไร่ เดินผ่าน ดงที่ อะไรนะเขาเรียกอะไร ทำหญ้าด้วยการ <laughs> ฆ่าหญ้าไว้นี่พี่น้องเนี่ยฆ่าหญ้าไว้แล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้นั่นเพราะว่า ฝนมันยังไม่หมดนะพี่น้องฝนมันยังไม่หมด เนี่ย นี่คือหลุม ที่ ผมทำไว้ ขุดไว้รอนะพี่น้องเพราะว่า เราต้องขุดไว้รอ เอาแกบลง แกบลงนะพี่น้อง ถ่ายไปด้วยมือหนึ่ง ในนี้มีขี้วัวอยู่ด้วยนะพี่น้องไม่ใช่มีแต่แกบ มีขี้วัว มีขี้วัวอยู่ด้วย ลงไป ลองก้มหลุมเนี่ยลองไปเยอะๆนะพี่น้อง เพราะว่า ตรงเนี้ย มันเป็นไร่อ้อยเก่า เป็นไร่อ้อยเก่าเพราะฉะนั้น เราต้องทำก้นหลุมแบบ แทบจะไม่ใส่ดินใหม่ ดินเก่าเลยอะแทบจะเอาดินใหม่ๆมาใส่แทนเลยอะพี่น้องทำอย่างนี้แหละ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเยอะๆขี้วัวก็ ขี้แกบไก่ แล้วก็ อันนี้นะพี่น้อง นี่ ไอ้นี่เลย ต้องใส่นะพี่น้อง กัปตันไตโคเนี่ย เพราะ เดี๋ยวไอ้นี่มันฝนตกใส่แล้วมันแฉะ สิ่งที่จะตามมาก็คือ เชื้อรา เชื้อรา เชื้อราเพราะฉะนั้นไอ้นี่จำเป็นนะพี่น้อง กัปตันไตโคเนี่ยจำเป็นมากนะพี่น้องเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องมีไอ้นี่ไว้ตลอดเลยนะ พี่น้องจะเห็นว่ามันซองเก่าๆเนี่ย เพราะว่าผมใช้มันมาตลอด ซองมันถึงเก่าๆยับๆยุ่ยี่อย่างเงี้ยนะพี่น้องมันจะหมดแล้ว หมดแล้วเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ปลูกต้นไม้ ก่อน ที่จะทำอะไรเนี่ย เอากัปตันไตโคลงกับขี้วัวขี้ไก่ขี้แกบเนี่ยลงไปในหลุมเนี่ยไว้ เดี๋ยวเขาต้นไม้มาตั้ง เสร็จแล้วก็ดินพวกนี้กบนิดข้างหน้ามัน รากมันจะได้ลงไปกินปุ๋ยนี้เต็มๆแล้วมีไอ้นี่ฆ่าเชื้อรานะพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องนะ อันเนี้ย มันช่วยได้เยอะมันช่วยได้เยอะกัปตันไตโคนะ อย่างน้อยๆใบไม่เหลืองอะไรพวกเนี้ยขอบใบไหม้ใบลายใบจุด รากเน่าโคนเน่า เพราะต้นไม้ที่ผมซื้อมานั้นมันผมซื้อมานะพี่น้อง ต้นละ100ต้นคู่นั้นมัน200กว่าบาทนี่แหละ200กว่าบาท เอานะพี่น้องอันเนี้ยความรู้เต็มๆเอาไปใช้ได้เลยผมใช้มาแล้วตลอดนะนี่เข้าปีที่2แล้วก็ยังต้องใช้อยู่เลยนะพี่น้องนะ